สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับปัญหาการกำหนดงาน
ปัญหาการกำหนดงานมีรูปแบบคล้ายกับปัญหาการขนส่งคือ จะมีจุดเริ่มต้นและมีจุดปลายทางต่างกันที่จุดเริ่มต้นของปัญหาการกำหนดงาน หมายถึงงานที่มีอยู่ และจุดปลายทางหมายถึงผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานนั้นๆ หรืออาจกำหนดในลักษณะสลับกัน คือ จุดเริ่มต้น หมายถึงผู้รับมอบหมายงาน และจุดปลายทางคืองานก็ได้ โดยส่วนใหญ่คนงานแต่ละคนจะได้รับมอบหมายงานงานเดียว และงานแต่ละงาน จะมีคนรับผิดชอบเพียงคนเดียว ที่เรียกว่า วันทูวันเบสิส ดังนั้นปัญหาการกำหนดงานจะต้องมีคนงานเท่ากับงาน ปัญหาการกำหนดงานมักจะนำไปประยุกต์ในลักษณะของการตัดสินใจ มอบหมายงานตำแหน่งต่างๆให้แก่พนักงานที่มีอยู่หลายคน การกำหนดงานผลิตสินค้าชนิดต่างๆ โดยเครื่องจักรหลายๆเครื่องที่มีอยู่ การกำหนดงานที่มีลักษณะเป็นงานโครงการ ซึ่งมีอยู่หลายโครงการ ให้แก่พนักงานแต่ละคน การจัดพนักงานขายให้รับผิดชอบเขตการขายต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการกำหนดงานที่เหมาะสมที่สุด กล่าวคือ ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเหล่านั้นต่ำที่สุด หรือก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อองค์การสูงที่สุด
เราจะมาดูขั้นตอนการคำนวณวิธีหักกังเลี่ยนนะคะ โจทย์ จงแก้ปัญหาการกำหนดงานจากข้อมูลค่าใช้จ่าย วงเล็บพันบาท ในการกำหนดให้พนักงานสี่คนดูแลลูกค้าสี่ราย ในตารางต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ตรวจสอบแถวแนวนอนต้องเท่ากับแถวแนวตั้ง ถ้าไม่เท่ากันให้เพิ่มแถวแนวนอนหรือแถวแนวตั้ง สมมุติโดยให้ค่าของแถวแนวนอนหรือแถวแนวตั้ง เป็นศูนย์ทุกตัวค่ะ ขั้นที่ สองจุดหนึ่ง หักค่าในแถวแนวนอนด้วยค่าต่ำที่สุดในแต่ละแถวค่ะ ขั้นที่ สองจุดสอง หักค่าในแถวแนวตั้งด้วยค่าที่ต่ำที่สุดในแต่ละแถวค่ะ ขั้นที่สาม ลากเส้นตรงให้ผ่านเลขศูนย์ทุกตัวในตาราง ถ้าจำนวนเส้นตรงที่ลากได้เท่ากับจำนวนแถว แสดงว่าสามารถกำหนดงานที่เหมาะสมได้ ข้ามไปขั้นที่ห้าได้เลยค่ะ ถ้าจำนวนเส้นตรงที่ลากมีน้อยกว่าจำนวนแถว แสดงว่าต้องทำการปรับปรุงตารางต่อไป ขั้นที่สี่ ปรับปรุงตัวเลขในตารางด้วยค่าที่น้อยที่สุด ที่เส้นยังไม่ตัดผ่าน คือเลขหนึ่ง ได้ตารางใหม่ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ห้า ทำการกำหนดงานโดยพิจารณาตำแหน่งที่มีเลขศูนย์ ซึ่งแสดงว่าเหมาะสมที่จะกำหนดงานโดยให้หลัก one to one Basic ด้วยค่ะ สรุปจากตารางข้างต้นได้ว่า ให้พนักงานคนที่หนึ่งดูแลลูกค้ารายที่สี่ ค่าใช้จ่าย สองพัน บาท ให้พนักงานคนที่สองดูแลลูกค้ารายที่สอง ค่าใช้จ่าย ห้าพัน บาท ให้พนักงานคนที่สามดูแลลูกค้ารายที่สาม ค่าใช้จ่าย สามพัน บาท ให้พนักงานคนที่สี่ดูแลลูกค้ารายที่หนึ่ง ค่าใช้จ่าย สองพัน บาท รวมค่าใช้จ่ายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เราจะมาเริ่มการคำนวณในโปรแกรม คิว เอ็ม for Windows นะคะ เริ่มแรกคือให้เข้าไปที่โมดูลค่ะ แล้วกดที่ Assignment ค่ะ New ค่ะ Title จะเป็นชื่อบริษัทนะคะ ชื่อบริษัทของเราจะชื่อ เอ บี ซี ค่ะ Number of Job จะเป็น สี่ ค่ะ Number of Machine ก็ สี่ ค่ะ เลือกค่าที่ต่ำที่สุดค่ะ กดโอเคค่ะ พนักงานคนที่หนึ่งจะเป็น ห้า สาม สี่ สอง นะคะ ส่วนพนักงานคนที่สองจะเป็น สาม ห้า เจ็ด ห้า ค่ะ ส่วนพนักงานคนที่สามจะเป็น เจ็ด หก สาม เจ็ด ค่ะ ส่วนพนักงานคนที่สี่จะเป็น สอง เจ็ด สอง สี่ ค่ะ ลูกค้าคนที่หนึ่งก็จะเป็น ห้า สาม เจ็ด สอง ค่ะ ส่วนลูกค้าคนที่สองก็จะเป็น สาม ห้า หก เจ็ด ค่ะ ลูกค้าคนที่สามจะเป็น สี่ เจ็ด สาม สอง ค่ะ ลูกค้าคนที่สี่จะเป็น สอง ห้า เจ็ด สี่ ค่ะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้กด Solve ค่ะ แล้วก็จะได้ตารางการคำนวณแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้มาดูอันที่สามค่ะ คือการแบ่งหน้าที่ว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ